นี่ไง
ก็ทีหลังเอาเป็น
แม่นี่ไงเอาไปเลยไม่
จำนวนตัวเท่านี้ได้นะสินค้าแต่ว่าเป็นแบบสบายสัก
เอาอะไร โอเค
อืม
3ตัวเพราะวันนี้มีเสื้อผ้าไป3ไงลงมา
อืมอืม
แต่เสื้อผ้าเราไม่ชนเพราะเราใส่ให้ทั้งหลาย
อืมดีกว่า
ดีกว่าเพราะถ้าเป็นนันนี่หมดเราเหนื่อย ถือว่าโอเค วันนี้แอบ product เยอะนิดนึงแต่ว่าสบาย
กินตามอีฟ กินตามอีฟ
กิน ได้
ไม่อันนี้มันร้อน
นี้
ไปแต่แปรงฟันทีนึงด้วยไปพ่อไป แปรงฟันทีนึงแล้วก็ส่งค่ะ
ช่วยเรื่องอะไร รูดซิปปากเลยจ้ะแต่ว่าคนท้องทานได้นะคะเผื่อโกโก้นะคะเด็กทานได้นะมี5รสชาติให้เลือกนะคะ
รสชาติเป็นยังไงคะ
เลือด
มันเป็นรสชาติไทยค่ะนี่ของแม่แม่มาใส่น้ำแข็งรับแขกได้นะ
จริงอร่อยอ่ะ
อืม
ทำถึงอ่ะ
เลือด
นี่
บ้าเลือด
ไปอีฟลองชิมแบบเย็นสิ
เออกินด้วย
ไม่ได้
นี่กินเสร็จยังเดี๋ยวต้องแปรงฟัน
ไม่ ไม่กิน
แปรงต้องแปรง
ไม่ไม่กิน
ขอชิมทีนึงได้ปะ
ได้
ให้แม่เธอให้โซเมตนะ
แม่กิน
ไม่ชิมอันนี้ลูก อร่อย ผม
จริงทำถึง นานๆทีจะเจอแบบรสชาติตรงอ่ะ
เลิศ เออ
ตรงแบบเป๊ะอ่ะ
จริงตรงแบบเป๊ะอะตรงแบบตรงเป๊ะกลิ่นเป๊ะรสชาติเป๊ะอะ
จริง
รสชาติมึงเหมือนมึงแอบใส่น้ำตาลให้กูไหมอะไรอย่างเงี้ยรสชาติตรงเป๊ะอะ
จริงราคาแบบถูกมาก เอาพี่ๆกดรับโปรเลยจ้ะก่อนลงไลน์นะคะเดี๋ยวน้องแปรงฟันละ
ลองแปรงฟันแล้วเพราะน้องต้องสร้างพฤติกรรมใหม่แล้วน้องเริ่มเยอะกับแม่ละ3
เออ
วันนี้
นี่
ใช่ก็โดนตีไปแล้วตีจริงๆตีเข้ามุมกันไปแล้ว
กินนมมา
ได้เวลาในอีฟช้อปปิ้งละ
เออไปนะอีฟ
เปลี่ยนตัวเป๊ะๆปังๆทั้ง
เลยจะ
เอาดิฉันเอาน้องเผือกไว้ให้ลูกฉันกินไอติม
นั้นเลยนะ
มันเยอะ
ฉันก็เก็บ
ไม่เป็นไรมันเยอะนิดเดียว
ชอบเนาะ
เลอะได้นะลูกเราก็เช็ดเห็นปะ แต่เราต้องระวังค่ะเห็นปะเลอะก็เช็ดแต่แม่ก็คอยเช็ด ต้องทำงานก็จะเลอะ
อืมอืมอืม
อืม
เดี๋ยวแปรงฟันกันใช่ปะ พ่อขึ้นแปรงสีฟันมาเดี๋ยวแปรงฟันกันใช่ไหมคะ เอาพ่อไปใส่ยาสีฟันมาด้วยเขากินอีก2 ที ไปฉี่ด้วยเดี๋ยวขอไปฉี่ก่อนเดี๋ยวพ่อขึ้นยาสีฟัน
อ้าว
โมเน่เฝ้าร้านด้วยนะ โมเน่เฝ้าร้านด้วยนะ
อืม อีฟช้อปปิ้งละ ชอบอะวันนี้ของแบบมีแต่ของถูกใจนะ
เอออีต้องช่วยเขาดูสินค้าด้วยนะอีไปบอกพี่บอกคนเรียงสินค้าหน่อย
อืม ได้
ว่าเรียงถ้าจะเยอะให้เรียงมาประมาณนี้
เดี๋ยวดูโทรบอกพี่พลอยให้
อร่อยอร่อยอร่อย
เออเรียง
พ่อขอชิมหน่อยป้อนพ่อหน่อย
ไม่ได้
ได้ไหม ทำไมล่ะ
พ่อทำนี่มันแห้ง
โอ้ยชอบจริง
มันใหญ่เกินไป วันนี้
โอ้ยโมเน่อร่อยไหมลูก โมเน่อร่อยไหมจ๊บ หลุดไปแล้ว พี่กดได้เลยนะจ๊ะเดี๋ยวหลานแปรงฟันละ ให้กดก่อนลงไลน์นะ อืม
โมเน่จะแปรงฟันไหมวันนี้
ไม่แปลงบอลวันนี้
ถ้าไม่แปรงจะโดนอะไร
ยังไม่ตัดดี
ที่เปิดให้ดูจำไม่ได้เหรอ
แล้ว หนูอยากมีปัญหาเหรอ ถ้าไม่แปรงมันก็มีปัญหาลูก โมเน่ โมเน่อยากมีปัญหาเหรอ
พ่อสอนอยู่
ถ้าไม่อยากมีปัญหาก็ต้องแปรง
เธอเอาลังมาใส่ของไป
อะไร
ช้อปปิ้งกลับบ้าน
แปรงฟันด้วยนะโอ้โหก้อนใหญ่มีคายว่ะ
มันน่ากิน มันดำไม่รู้อะไรอันนี้ ต้องเบบี
แล้วไหนของพ่อ
เบบี อันนี้ต้องบ้าเดี๋ยวมาเลยต้องบ้า
อืม
เดี๋ยวมาเลยเดี๋ยวมาเลยต้องแม่
เราเนี้ยอันนี้ก็ของพ่อปะ
ไม่ได้
ไม่ล้างหน้าหมดยัง
กิน
โอเคล้างหมดแล้วเนาะ วางไว้เลย แดกไม่หมด
เสร็จยัง
ยาแก้ช้ำอยู่ไหนวะ
ใส่ยาสีฟันให้เมย์ยัง
ใช่แล้ว
แปรงสีฟันแล้วไม่ปักหมุดให้เมย์หรอ
ปักสิกดปักสิ ตะกร้าหนึ่ง
อ๋อไม่ได้ขายของตัวเองเลยเลิศ ลูกน้องที่บริษัทสบายใจมากมา2 เดือนละ
ไม่โดนตามงาน
ไม่โดนทำงาน
เพราะว่าไม่มีเวลาตาม
จริง อย่างชอบเลยไปคืนพ่อคืนแม่ได้ละค่ะมา ไอ้กินอีกคำเดียวแล้วก็คืนแม่ค่ะเราไปนอนกันแล้วแม่ เบบีในท้อง เพราะว่าเราสัญญากันแล้วเมื่อกี้แม่ตามใจให้ชงให้กินแล้ว ใช่
แปรงฟันด้วยนะ
ไม่
ถ้าไม่อยากมีปัญหา
ชอบอ่ะ
พ่อไปใส่แม่ดิ
เพราะว่าพ่อก็ไม่ได้กลัวแม่แต่พ่อไม่อยากมีปัญหา
แบงแบงแบง
เออไปเดี๋ยวแปรงฟันก่อนแม่นั่งก่อนค่ะลูกอ่ะนั่งกินอีกหนึ่งคำค่ะพ่อไปออกมาแล้วเหรอ
อืม
ไม่ได้ไม่แบง
โอเค มาแปรงก่อนนะ
แบง
แปลงนะ
พรุ่งนี้
มา
จะได้ไม่มีปัญหา
สองแบรนด์คอนโดหรือ
เออพรุ่งนี้คอนโดค่ะ
หนูเอาอันนี้ไปนะ
โมเน่เขาไม่ดื้อรักกันแล้วเดี๋ยวนี้
แต่ ช่องเนี้ยลูกค้าโอเคใช่ปะ
แม่เขายังไม่รู้หรอกบิ๊กเขาไม่ได้ detail มาพ่อถือโอ้โหย
มีแต่นี้เลย
ถูกใจอ่ะ
นี่จะเอาไหนบ้างนี่
นี่ฉันเลยเอาไปทุกรสเลย
โอ้ยตายละ
ไม่หนูกินชาไทยกับ
จังมันแน่
อ๋อวันนี้แม่ตามเอาแม่
เผือก
เออหนูไม่กินมัทฉะ
ไม่ได้ทำโมเน่นะ วันนี้แม่พาโมเน่ไปที่สระว่ายน้ำจำได้ไหม
โกโก้ได้หนู
แล้วแม่ถามพี่รปภว่า
อันนี้คืออะไรจะรู้ได้ไงว่า
ลงน้ำได้ไหมพี่รปภตอบมาว่า
นี่ไง อันนี้
ไม่ได้แบบอ้าปากค่ะแล้วแม่ถามว่าทำไม
ชา นี่ชาไทย
หยิบมาดิ
เขาตอบว่าอ๋อ
หยิบมาพี่เมย์ไม่ได้กิน
เพิ่งล้างสระว่ายน้ำไป เราก็เสียใจกันเลยแล้วพ่อก็เลยอ๋อไม่เป็นไร เดี๋ยวพ่อจะพามาเป่า
ของเราได้อีกอ่ะ
สระว่ายน้ำหน้าบ้านแทนแล้วพ่อก็ใจดีให้เล่นสายยางด้วยเหรอ
ใช่
เออแล้วน้องโซอ่ะก็บอกว่า โซบอกว่าฉีดพี่เน่ดีกว่าพี่เน่ก็บอกว่าใครทำว่า
นี่อะไรวะ
ข้างหลังพี่เน่ใครทำว่า แล้วโซก็แกล้งอ่ะแล้วโซก็ฉีดพ่อแล้วโซฉีดพี่เน่เปียกเลยนะ
ไอ้ทำโมเน่
ใช่
เมย์เขาให้แก้วมาด้วยแบนเมื่อกี้
เราแม่ เออแล้วแม่ก็บอกว่าโซฉีดเบาๆนะพี่เน่ก็บอกว่าโซเบาๆแม่ก็โซก็ happy มากเลยแม่ก็ happy พ่อก็ตามใจแล้วพี่เน่ก็
เฮ้ยนาริส
happy ใช่ไหม
เอาไหม
แปรงฟันเสร็จแล้วค่ะเป็นเด็กดีไม่เจ็บเลย
เอาเป็นแก้วชงให้ด้วย
เออเยี่ยมไหม
จะเอาอะไรอีกวะชาไทย
หอมไหมพ่อเช็คกลิ่นหน่อยค่ะ
ไหน
กินอันนี้
เพราะเราแปรงฟันแล้วแม่ใส่ขี้ลงไปละ
แก้วปั่น
แม่ใส่ขี้ลงไปละค่ะ แม่ใส่ผงเนี่ยผสมรวมกันทีนี้แม่เทปึ้งปึ้งปึ้งเดือดเดือดอะบุ๋มไปแล้ว
กินไม่ได้หรอครับ
โอ้
กินบ่ได้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะทำไอติมกัน
เย
เอากาแฟไป้ด้วยเหรอ
ใช่พรุ่งนี้ทำไอติมกันค่ะตอน
ไม่เอาหยิบไปดิ ไม่รู้ว่าไหนเป็นอะไร
เนื้อ
ตื่นมา
อันนี้
เออแม่กิ่งมา
ตุ่มปุ้ง
เราคือ3 วันเนี้ยลูกไม่แปรงฟันเราคือเมย์ก็ คือแบบคือใน1 เดือนเนี่ยเมย์ก็ยุ่งมันอาจจะมีหลายเรื่องที่เมย์บกพร่องไปเนาะ
แม่
คือพี่เลี้ยงก็ใหม่เมย์ก็ยุ่งคือเมย์ก็ยังไม่ได้สอนงานอะเอาจริงๆอะนะเดือนนึง แล้วทีเนี้ยเมย์ก็ดุแม่เมย์เนาะว่าแบบคือแม่เมย์เนี่ยเขาก็เช็คแหละว่าพี่เลี้ยงแปรงฟันทุกวันหรือเปล่าเขาก็คือแปรง แต่การแปรงเนี่ยมันคือต้องแปรงแบบมีคุณภาพอะคือเราจ้างมาดูโภชนาการลูกหนึ่งโภชนาการลูกก็ดีทุกมื้อนะ สองก็คือการอาบน้ำและแปรงฟันอันนี้คือสิ่งที่แม่ให้ความสำคัญเนาะแล้วเรื่องของความปลอดภัยของลูกอันนี้คือ3อย่างที่เรามี
โอ้อันนี้กินไม่ได้อันนี้ของผู้ใหญ่
ไม่บ้าดิไม่บ้าดิ
พี่เลี้ยง ทีเนี้ยก็
บ้าไหน
ในเดือนที่ผ่านมาเราก็ยุ่งจริงๆอะแล้ว
ไม่อร่อย
ทีเนี้ยการแปรงฟันของลูกเนี่ยมันก็
ไม่อร่อยเลย
เรียบร้อยนะ ไม่ได้ดีมากอะเนาะเราก็เลยมาเห็นที่ฟันลูกอะ <laughs> เขาจะความหมายปะ ทีเนี้ยเราก็เลยเช็คไปทุกคนว่าแบบแปรงกันหรือเปล่าทุกคนตอบว่าแปรง
อะไรเข้าอะไร เข้าตรงไหนเข้าตรงไหน
แต่มันแปรงแบบว่าอาจจะไม่เรียบร้อยไงคะทีเนี้ย
เข้าตรงไหน
เราก็เลยเรียกมาคุยแล้วเราก็คือแบบเซ็งอะคือเซ็งแบบเซ็งอะเนาะทีมันก็โทษใครไม่ได้หรอกมันก็คือต้องโทษเราเนี่ยแหละ ทีเนี้ยเด็กมันก็เผลอเลอเด็กมันก็ดื้อขึ้นเพราะว่ามัน 2 ขวบด้วยมันก็ไม่ให้แปรงเหมือนเมื่อก่อน
ได้ยัง ได้ยัง ยังเข้าอยู่ไหม ยังเข้าอยู่ไหม
ทีเนี้ยการแปรงฟันอะต้องให้เวลาเขาคนหนึ่งครึ่งชั่วโมงเลยนะหนึ่งคนเนี่ยครึ่งชั่วโมง
ให้พ่อดึงอีกไหม ดึงอีกไหมมา
ในการแปรงฟันก็ต้องชวนเขาคุยไป
ยืนแป๊บนึงเดี๋ยวพ่อทำให้
หรือว่าแบบถ้าเขาไม่แปรงจริงๆเมย์ก็อนุญาตให้เปิดอะไรให้ดูได้เนาะ นอนแปรงเสร็จถ้ามันยังไม่เสร็จ2 นาทีหรือว่าสะอาดอะเราก็จับมานั่งแปรง เพราะเป็นอะไรคะ
เด็กดู
เป็นอะไรคะลูก
ใส่จูดไปกินหมาล่า
เด็กดู
ที่ชาบู
มาเป็นอะไรบอกแม่ฟังหน่อยได้ไหม
เด็กดู
โอ้
เข้าอะไรคะ
พรุ่งนี้เดี๋ยวพี่เอาสูตรไปดีกว่าเลย แล้วพี่เดินแบบอะไรเคาน์เตอร์
แอมเพิร์ดเนี่ยก็เข้าวินหลุดจริงๆเนาะ เออเรียบร้อยยังลองเดินเช็ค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 ดูสิ เรียบร้อยแล้ว
น้ำตาล
อะ
ดินน้ำตาลนะ
เอาเท่าไหน
ช่วยพี่ก่อนเอาขึ้นไปก่อนเดี๋ยวพี่ไปรับ
อ้วนไปแล้วน้ำแข็งกันมานับ1 10 10มาเร็ว
ไปแล้วแม่ไปรับไป
นับไวเกิน นี่วางไว้วางไว้เก็บตรงนู้น
ได้
เก็บเก็บ
บิ๊ก
เก็บเก็บตรงนู้น
โมโหละ
ก็เลยแบบว่าเป็นปัญหาเพราะว่าลูกมันก็ดื้อขึ้น
10มาคะแนนได้มา เด็กดีต้องมาคะแนนวันนี้ขอคะแนนแม่ก่อน
หนึ่ง สองก็คือแบบ
ขอคะแนนแม่ก่อน
คือความสะอาดของแต่ละคนนะมันไม่เท่ากันทุกคนอีแปรงสีฟันยาสีฟันไม่หน่อยไป
อันนี้ค่าแรง
คือคำว่าแปรงฟันของแต่ละคนอ่ะมันไม่เท่ากันเขาจะแปลความสะอาดของแต่ละคนเราแบบ
ค่าแรงหนู ไปกับผมมา
แปรงแล้วนาบิ๊กแปรงฟันครั้งละ5 นาทีเมย์แปรงฟันแค่2 ครั้ง คือทุกคนแปรงฟันทุกวันแต่ถามว่าทุกคนจะแปรงฟันกันนานหรือเปล่า
อันนี้ให้พี่ใส่ตรงนู้นใส่ตรงนี้มา ให้เขาดูค่าแรงก่อน
ใช่ไหมเมย์ก็รู้แหละพี่เลี้ยงเมย์ทุกคนอ่ะตั้งใจหมดแต่ว่าบางทีอ่ะความสะอาดหรือมาตรฐานไม่เท่ากันซึ่งมันเป็นเรื่องที่เมย์ซีเรียสถ้าเรื่องแปรงฟันนะทีเนี้ยก็คือตรวจพบว่า คือแปรงฟันให้ลูกได้ไม่ดีอะไรเงี้ยก็เลยลูกเราก็ดื้อจริงๆนะคือไม่ได้โทษใครนะ
เริ่มต้นตรงนี้
ก็ดื้อขึ้นอะ แต่ว่าเราก็แม่ก็เลยต้องจัดระบบใหม่ภายใน3 วันที่ผ่านมา เขาก็โดนตีไป
แม่โดนตีไป
เขาโดนตีไปแต่โซอะไม่มีปัญหาเพราะโซ จังหวะที่เหมือนโมเน่เห็นโซโดนตีโมเน่ก็กลัวโมเน่ก็ไม่ดื้อเรื่องนั้นวันนี้โซเห็นโมเน่โดนตีเรื่องนี้โซก็ไม่ดื้อเรื่องนั้นก็เหมือนกันสอนคนเดียวก็จะได้สองคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ไป
ก็อย่างนั้นนี่ก็คือจะแปรงทุกคนซื้อไปได้นะตัวนี้เป็นตัวยาสีฟันเดนคิดนะคะตัวนี้ก็แล้วแต่วันให้ลูกแปรงอะไรไปนะตอนนี้ยาสีฟันแปรงสีฟันก็มีทุกมุมบ้านแล้ว
ไปจุ๊บแม่ก่อนไป
แล้วก็ตัวแปรงสีฟันเราจะเป็นแบบนี้ คือมันจะไม่ใช่เนื้อแปรงที่แบบติดกันแบบนี้คือเราต้องการให้มันแบบเข้าทุกซอกซอนซึ่งอันนี้ไม่ได้รับคำแนะนำจากทันตแพทย์นะคะสำหรับรูปแบบของแปรงสีฟันใครมีเด็กก็แปรงได้เลยเปลี่ยนแปรงสีฟันได้ทุกเดือนน่ะซื้อไปได้เลยแบบ
แล้วหนูรักแม่ไหม จุ๊บแม่ก่อนไหม จุ๊บแม่ก่อนไป ไปจุ๊บแม่ก่อนแต่มาตรงนี้
3แท่ง 5แท่งนะคะมีตั้งแต่
ไปจุ๊บแล้วหยิบแม่กันตรงนี้นะ
6 เดือน จนถึง6ขวบนะคะก็ซื้อได้
กลับบ้านด้วยกันเลย
พูดเองนะ เอาไปขอแม่ก่อนไป
เดือนหน้าไปนอนห้องบิ๊กแม่เช่าบ้านให้อยู่แล้ว
ฮะ
ใช่ ก็เลยไปเขาใหญ่
อ๋อ
อ๋อ
ไปเช่าไป
เขาใหญ่เหรอ
เดือนหน้าทำงานนอกสถานที่ค่ะ
วันไหนอ่ะ
ไม่ได้ไปเที่ยว
เอ้ามึงสอบ
ใช่
แต่มึงช่วยให้ตารางมาก่อนเร็วๆ
หนูให้ไปแล้วหนูไม่อยู่เลยถึงวันที่ 10
เออมึงพิมพ์มาหาพี่ก่อน
วันที่10เหรอ
ใช่หนูไม่อยู่เลย
พิมพ์วันที่อยู่มาหาพี่
หนูสอบเสร็จวันที่10
โอ้ย
ก็ไป11ดิ
ทำเหมือนคนรักกัน
เออเดี๋ยวพี่พาไปวันที่พี่ไม่รู้ว่าพี่กำลังอันนี้อยู่
ก็เหมือนอันนี้เขาจะทักมาจ้างด้วยแต่เขายังไม่ดิว
ที่ไหน
บาโคนี่
เท่าไหนที่ไหน
ที่สีชาเหมือนเดิม
ศรีราชาเออช่วยจ้างเป็นหัว กับลูก
ขอห้องไลฟ์ด้วยนะ
เออขอเลยสด
<laughs>
จริง ภาวนาให้ได้อยู่เขาน่าจะไปคุยกันก่อน
เออบัดเจ็ตมาหน่อยแหมค่าน้ำมันเป็นหัว
10 หนูจะเป็นอิสระหนูจะ
อืม
เรียนจบแล้วใช่ปะ
จบ
10คือเรียนจบเลยเหรอ
เหลือฝึกงาน
ก็เหลือฝึกงานก็เหมือนจบแล้ว
ไม่ต้องเรียนแล้วเหลือฝึกงานอย่างเดียว
ใช่เหลือฝึกงาน
แล้วฝึกงานโอเครู้เรื่อง
ฝึกงาน
เดี๋ยวพี่สปอนเซอร์เบียร์ถังนึง
ไม่ หนูจะถามก่อนเราจะไปญี่ปุ่นน่ะเราไปตอนไหนอ่ะ
ไปพี่คลอดตึ้งต้นเดือน
กลางเดือนกุมภา
กลางเดือนกุมภาค่ะ
ใช่เพราะว่าสิ้นเดือนหนูต้องให้อาจารย์เข้าไปที่บริษัท
อ๋อไม่สิ้นเสร็จทริปก่อน25
กุมภามีกี่วัน
28
28
เสร็จทริปก่อน25
เฮ้ยฉันจะได้ไปญี่ปุ่นทริปเรียนจบ
เออ งั้นกูไม่บอกค่ะกูบอกก่อนค่ะเพราะกูไปเปย์ที่ญี่ปุ่น
ไม่เป็นไรค่ะ
เออจบแย่
ตังค์มีแล้ว
อะ เออ
เหลือประสบการณ์ชีวิตละ
เออ
ไปที่ไหนก็ไม่เคยได้เห็นหิมะพี่เมย์
โอ้ย
ไปดรีมเวิลด์ดิ
เออ
พี่เวิร์หนูก็ไม่เคยเข้าหิมะ จริงแม่บอกแพงเป็นปมชีวิต
อืม อันนี้เป็นเด็กฝึกงานที่บริษัทอยู่ทุกคน อันนี้ไก่บิ๊ก สองคน
นมใหญ่จังไม่มี
จบละ
มึงหรือลูกค้า มึงพูดจาอย่างนี้เลยเหรอ
เปล่าก็คอมเมนต์ไง
ทำไมพูดจาอย่างเงี้ย แล้วไม่มีภาษาที่สุภาพกว่านี้เหรอในการบอกกันอะ มึงดูดิ <laughs> มึงไม่มีภาษาที่สุภาพกับกูกว่านี้เลยเหรอ
นมใหญ่จังครับ
เดี๋ยวมึงโดนกู
<laughs>
อย่างเงี้ย เออ ไปละเท่าไหร่3 ทุ่มอุ้ยวันนี้เสร็จเร็วมาก เบื่อมากเลยเบื่อมันเป็นแบบเนี้ย รำคาญอะ ไม่เขินไม่ชอบมันพูดแบบนี้ เออ ของโปรกาแฟเหรอ ได้คุณชนะ10เปิดได้แป๊บนึงได้บ้างไม่ได้ขายของเลย
ช่องนี้เหรอ
เออ อ่ะเราขายก็ยาสีฟันก่อนนะทุกคนเดี๋ยวให้น้องๆไปตัดคลิปอ่ะอันนี้เป็นยาสีฟันเด็กนะคะ มี3รสชาติ มี mixed fruit มีสตรอเบอรี่ แล้วก็มีกีวีเมลอนนะคะ เป็นยาสีฟันที่มีฟลูออไรด์ถึงทุกอย่าง 1,000 ppm นะคะ แล้วก็เด็กๆจะให้ความร่วมมือมากขึ้นในการแปรงฟัน แล้วก็สนุกมากขึ้น แล้วก็